สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งใน Xdoc กับ Xdoc Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor นะครับพี่ก็จะมีคอนเทนต์จัดอันดับที่น่าสนใจและไม่เหมือนใครมาให้ดูกันนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้นั่นก็คือจัดอันดับ hero ดวงซวยใน อาร์ โอ วี hero ดวงซวยนะครับดวงดีเรายังไม่จัดเราขอจัดดวงซวยก่อนนะครับข้อมูลที่พี่จะเอามาเนี่ยก็คือเกิดจากข้อมูลที่พี่นึกได้ในตอนนี้นะบวกกับความคิดเห็นส่วนตัวและมันไม่มีทางที่จะครบทุกตัวแน่นอนนะถ้าหากใครมีข้อมูลอื่นๆสามารถพิมพ์มาได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะฮะไปเราไปดูกันที่อันดับที่เจ็ดอิชา สาวน้อยน่ารักที่มาพร้อมกับเจ้าเฟอร์บอลนะครับสัตว์เลี้ยงขนปุยของเธอเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของวุฒิสมาชิกคนสำคัญของเมืองคาเซลนะครับแล้วอยู่มาดีๆครับวันหนึ่งเนี่ยขณะที่เธอกำลังไปโรงเรียนเธอได้ถูกกลุ่มคนลึกลับลักพาตัวไปคนในกลุ่มนั้นน่ะบอกอีกนะว่าจะฆ่าเธอแต่มันมีอยู่หนึ่งคนนะที่ทำผ้าปิดปากหลุดแล้วหลังจากนั้นนะเนื้อเรื่องส่วนนี้ก็ blank ไปเลยนะครับตัดมาอีกทีคืออีชาเนี่ยถูกช่วยมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับซึ่งบุคคลต้องสงสัยของการกระทำครั้งนี้ก็คือคิวเลนนักการเมืองหนุ่มที่อยู่ที่เมืองคาเซลนะครับแต่เราไม่มีใครรู้นะว่าความจริงคิวเลนทำหรือเปล่าหรือถ้าหากคิวเลนทำเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรนะฮะซึ่งหลังจากที่อีชาเจอเหตุการณ์นี้มานะคุณพ่อก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องให้ลูกสาวตัวเองเนี่ยเรียนรู้การใช้เวทมนต์เพื่อป้องกันตัวซึ่งในที่สุดนะน้องก็สามารถทำให้เจ้าเฟอร์บอลสุดน่ารักของเธอเนี่ยตัวโตขึ้นแล้วก็ใช้ต่อสู้ได้ด้วยนะฮะคอนเทนต์วันนี้คือความซวยใช่ไหมครับความซวยของอีชาเลยก็คือเธอเนี่ยดันเกิดเป็นลูกคนดังเกิดเป็นลูกนักการเมืองนะฮะคิดดูนะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะโดนใครก็ไม่รู้เนี่ยมาลักพาตัวมาทำร้ายเมื่อไหร่อ่ะเป็นลูกคนมีชื่อเสียงเนี่ยไม่ใช่มีแต่ด้านดีนะด้านไม่ดีก็มีนะครับมันเปิดโอกาสให้คนที่ว่าเราไปขัดผลประโยชน์หรือครอบครัวเราไปขัดผลประโยชน์เนี่ยเข้ามาโจมตีได้ง่ายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะฮะถึงจะมีเจ้าเฟอร์บอลแต่พี่คิดว่าถ้าเป็นคนที่แบบเก่งๆอ่ะเฟอร์บอลเอาไม่อยู่นะต่อมาอันดับที่หกคาเฟนี่ เธอคือเด็กสาวไฟแรงที่เพิ่งเรียนจบด้านการประดิษฐ์อาวุธจากโรงเรียนที่เมลดานะครับซึ่งเธอเนี่ยได้นำชุดโครงเหล็กต้นแบบโปรเจกต์ของเธอตอนจบเนี่ยกลับมาที่บ้านด้วยเพราะเธอต้องการจะทำงานที่สถาบันวีเดลนะพี่คิดว่าวีเดลเนี่ยน่าจะเป็นสถาบันที่เกี่ยวกับการคิดค้นหรือประดิษฐ์อาวุธนะครับและยังเป็นที่ทำงานเดียวกับพ่อแม่เธออีกด้วยอ่าเห็นไหมก็แบบน่ารักนะกลับมาทำงานกับพ่อแม่น่ารักซึ่งพอทำงานไปสักพักเนี่ยคาเฟนี่เริ่มได้กลิ่นแปลกๆครับแล้วเธอก็ค้นพบว่าพ่อกับแม่ของเธอเนี่ยเป็นสมาชิกขององค์กรลับ Shadow Hand ซึ่งเป็นองค์กรที่มีปณิธานในการกวาดล้างเผ่าพันธุ์อื่นให้หมดสิ้นและต้องการเอาชุดโครงเหล็กต้นแบบของเธอเนี่ยมาผลิตจำนวนมากนะเพื่อกลับไปทำลายเมลดาเมืองที่ตั้งโรงเรียนที่เธอไปเรียนจบมาเนี่ยฮะใครรู้ก็ต้องช็อก cinema นะสำหรับเรื่องนี้และแถมยังโดนพ่อแม่เนี่ยจับไว้อีกซึ่งเมื่อคาเฟนี่เนี่ยแหกคุกออกมาได้เนี่ยเธอก็ไปทำลายโรงงานผลิตชุดเหล็กนั้นทั้งหมดเผาวอดวายไปหมดโรงงานนะแล้วก็ระหว่างทางที่เธอเดินกลับมาเนี่ยเธอได้พบกับเวเรสสาวสวยผมแดงปริศนาเวเรสแค่บอกเบาๆว่าขอบคุณที่ช่วยทำลายของพวกนั้นแค่นี้ก็ทำให้คาเฟนี่เนี่ยกลัวจนฉี่ราดแล้วนะครับซึ่งหลังจากที่เธอแบบเคว้งคว้างเนี่ยเธอก็คิดแล้วว่าเธอจะกลับไปที่เมลดา เพราะที่นี่ไม่มีอะไรเหลือสำหรับเธอแล้ว โคตรซวยบอกเลย คือมีพ่อแม่แบบนี้เนี่ยมันซวยแบบ fix เลยนะ เพราะว่าถ้าหากคนอื่นที่ไม่ดีอ่ะเราสามารถหลีกหนีแล้วก็ตัดความสัมพันธ์ได้แต่เป็นครอบครัวโดยเฉพาะพ่อแม่อย่างเงี้ยโอ้โหโดนล้างสมองโดยองค์กรชาโลแฮนไปเรียบร้อยแล้วแล้วแบบหลอกใช้ลูกฮัลโหลเด็กๆคิดดูนะคนที่เราไว้ใจและคิดว่าต้องหวังดีกับเราที่สุดรักเราแบบไม่มีเงื่อนไขแบบพ่อแม่เนี่ยมาหักหลังแบบนี้โคตรซวย ต่อมาอันดับที่ห้าคีรา เธอคือลูกครึ่งเอลฟ์กำพร้านะเมื่อแม่เธอตายไปเนี่ยเธอก็ถูกพ่อมดมนต์ดำที่ชื่อลอเรียนเนี่ยเก็บมาเลี้ยง และทำการทดลองมนต์ดำอย่างทารุณแล้วก็สอนความรู้ผิดๆให้คีร่าเนี่ยรู้จักการทำร้ายคนอื่นเพื่อรางวัลแล้วคีร่าเนี่ยต้องอยู่แบบวางกับดักคอยทำร้ายลอเลียนอะไรแบบนี้อ่ะเพื่อรับรางวัลฮัลโหลแล้วตัดไปที่เนื้อเรื่องเสริมนะคีร่าเนี่ยก็ถูกกลุ่มนักเวทมนต์ดำกลุ่มหนึ่งนะแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มนั้นที่ชื่ออานาเบลเนี่ยเอาไปเลี้ยงซึ่งอานาเบลคนนี้เนี่ยชอบปั่นประสาทคีร่าคือเขาจะใช้แม่มาอ้างตลอดเลยนะว่าให้คีร่าเนี่ยไปจับคนมายี่สิบเอ็ดคนเพื่อทำการบูชายัญหลังจากนั้นแม่จะกลับมาและไอ้คนกลุ่มนี้ก็ออกไปจากบ้านนั้นอาทิตย์นึงไปหาเสบียงใช่ไหมครับแล้วคีร่าทำอย่างนั้นจริงครับไปจับคนมายี่สิบเอ็ดคนแล้วแบบสภาพตอนที่กลับมาคือยี่สิบเอ็ดคนนั้นตายหมดแล้วนั้นแล้วก็เอาเครื่องในมาพันเป็นไส้เน่าๆเหม็นๆเลือดอาบแล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นแล้วคีร่าคิดว่าสิ่งนั้นเป็นแม่เว้ยคีร่าก็ยังสงสัยเอ้านี่ทำแล้วทำไมแม่ยังไม่มาแล้วอานาเบลก็มาเฉลยว่าพี่ล้อเล่นจ้ะคีร่าครับโกรธแบบสุดๆใช้พลังเวทนะครับเปลี่ยนหมอกหนาให้กลายเป็นดาบนะฆ่านักเวทมนต์ดำกลุ่มนั้นตายทั้งหมด dark สุดนะสำหรับเนื้อเรื่องเสริมนะขอตัดกลับมาที่เนื้อเรื่องหลักนะครับซึ่งพี่คิดว่าไทม์ไลน์ในตอนนี้น่าจะเกิดหลังจากที่ลอเรียนเนี่ยโดนดาซี่ปิดผนึกไปแล้วนะตอนต้นการคืนชีพของราชาเซฟิร่าเนี่ยก็มาเจอแล้วเซฟิร่าก็พาคีร่าเนี่ยไปที่คาราโนเพราะว่าพอสืบเสาะแล้วสรุปว่าคีร่าเนี่ยไม่มีบ้านนะแล้วพอไปคาราโน่นะคือก็ไปแบบเกลียดอีชาเพราะว่าคิดว่าอีชาไปแย่งความรักจากเซฟิร่าเพราะว่าคีร่าเนี่ยติ้งต่างไปแล้วนะว่าเซฟิร่าคือแม่ความซวยของเด็กผู้หญิงคนนี้คืออะไรคือรอบตัวเขาเนี่ยนอกจากเป็นเด็กกำพร้าแล้วเขายังไม่เคยได้เจอคนดีๆเลยไปดูแม็กซ์อะไรอย่างเงี้ยยังเจอคุณลุงมอเรนที่เป็นคนดีคอยเลี้ยงแบบดีๆใช่ไหมแต่ผู้ใหญ่รอบตัวของคีร่าเนี่ยที่รับเข้ามาเลี้ยงหรือดูแลเนี่ยไม่มีใครหวังดีเลยเพื่อนยกเว้นเซฟิร่าที่มาเจอตอนหลังนะฮะคนหนึ่งก็สอนให้เธอเนี่ยทำร้ายคนอื่นเพื่อรางวัล อีกคนหนึ่งก็พยายามทำให้เธอสติแตกเพื่อแสดงความบ้าออกมา ซึ่งพี่มองนะว่าคีร่าเนี่ยคือผลพวงของการที่โดนผู้ใหญ่เนี่ยเล่นกับความรู้สึก จนทำให้เธอเนี่ยมีอาการแปลกๆทางจิตบางอย่าง แล้วก็ฝังใจเรื่องแม่มากๆ น่าสงสารนะคือคิดดูนะถ้าคีร่าแบบได้รับการเลี้ยงดูที่ดีเหมือนอีชาเธออาจจะเป็นเด็กผู้หญิงสวยๆใสๆอยู่ที่คาเซลก็ได้ ไม่ใช่เป็นเด็กที่มืดดำแบบนี้ แล้วตอนเป็นเด็กนะบอกเลยว่าเด็กเหมือนผ้าขาวอ่ะใครทำอะไรเด็กก็เป็นอย่างนั้นพอเราไม่รู้ว่าสิ่งไหนถูกหรือผิดเพื่อนโคตรซวยอ่ะต่อมาอันดับที่สี่ลินดี้ สลินดิสนะครับคือชนเผ่าบูชาพระจันทร์นะครับที่ซ่อนตัวอยู่ในอาณาจักรอาฟาตาที่ป่าเวอร์โนนะฮะและทุก สามสิบ ปีเนี่ยจะมีการเลือกหญิงสาวครับตัวแทนของชนเผ่าเพื่อรับพลังจากดวงจันทร์และทำหน้าที่เป็นนักบวชคุ้มครองเผ่านะครับซึ่งแคนดิเดตในครั้งนี้ทุกคนต่างมองว่าลินดิสและพี่สาวที่ชื่อว่าลูน่าน่าจะได้รับการคัดเลือกนะแต่ตัวลินดิสรู้ดีว่าพี่สาวของเธอเนี่ยโดดเด่นกว่าทุกด้านแต่เธอไม่น้อยใจนะไม่อิจฉาเพราะสองคนนี้รักแล้วก็สนิทกันมากผูกพันกันสุดๆนะแล้วอยู่มาวันหนึ่งครับมากังก้านะที่เดินทางมาที่ทุ่งแสงจันทร์แห่งนี้เนี่ยได้แฝงตัวเข้ามาในเผ่าแล้วก็เขาได้ล่อลวงลินดิสให้ติดกับดักและสูบพลังในตัวเธอในจังหวะที่ลินดิสใกล้ตายครับลูน่าพี่สาวของเธอได้มาช่วยโดยการสละชีวิตของตัวเองหลอมรวมกับหน้าไม้ของลินดิสทำให้ชนะมากังก้าและขับไล่มันออกไปได้ถ้าฟังเรื่องนี้เนี่ยใครบางคนอาจจะบอกเฮ้ยก็ดีแล้วนี่เธอก็รอดแต่มาคิดดูฮะความซวยคือไปเจอไอ้เจ้ามากังก้านั่นแหละไอ้เจ้าบ้าโรคจิตที่ชอบทดลองมนต์ดำวูดูอะไรอย่างเงี้ยคือวางกับดักแล้วทำให้ลินดิสเกือบตายอ่ะพี่สาวมาช่วยก็จริงแต่พี่สาวต้องสละชีวิตเพื่อช่วยน้องมันคุ้มไหมอ่ะมันไม่คุ้มเลยนะกับชีวิตพี่เราอ่ะที่ต้องมาตายแบบเนี้ยซวยไปล่ะซวยต่อมาอันดับที่สามเออร์โร ในอดีตครับเออร์รอลและเคนพี่ชายเนี่ยหลังจากผ่านการทดสอบมนต์ดำก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มนักล่าปีศาจวันหนึ่งในขณะการต่อสู้เออร์รอลได้พลาดท่าเกือบโดนปีศาจฆ่าแต่เคนเนี่ยมาช่วยชีวิตของเขาไว้แต่ต้องแลกด้วยชีวิตของเคนนะฮะซึ่งภาพติดตาของเออร์รอลก็คือพี่ชายเนี่ยโดนฆ่าต่อหน้าตัวเองส่งผลให้เขาเนี่ยรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจว่างเปล่าความมืดในจิตใจของเขาเนี่ยค่อยๆก่อตัวขึ้นและเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงที่ดังอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาจากเด็กหนุ่มที่ร่าเริงและแข็งแรงกลายเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวจนทำร้ายเพื่อนนักล่าปีศาจด้วยกันส่งผลให้เกิดเหตุการณ์บานปลายที่แบบเขาเนี่ยไปฆ่านักล่าปีศาจจนต้องหนีออกมาแล้วตกเขานะครับแล้วเนื้อเรื่องก็เชื่อมไปที่การคืนชีพของราชาเพราะพลังความมืดในตัวของเออร์รอลเนี่ยดันไปใช้ activate หรือเสริมพลังทำให้วอลคัสคืนชีพขึ้นมาได้ด้วยถ้าเล่ามาขนาดนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วความซวยของเขาอยู่ที่ไหนอยู่ที่เนื้อเรื่องเสริมจ้าเด็กๆซึ่งเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยได้บอกว่าเออร์รอลเนี่ยเป็นคนรุ่นแรกๆนะที่ต้องโดนทดลองมนต์ดำเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะทุกคนที่จะมาเป็นนักล่าปีศาจเนี่ยจะต้องโดนทดลองมนต์ดำก่อนนะว่าเราเนี่ยทนอยู่ได้หรือเปล่านะฮะแล้วทดลองเนี่ยก็คือไม่รับประกันชีวิตนะจ๊ะแล้วเนื้อเรื่องตอนทดลองนะไอคนที่ทดลองเออร์รอลอ่ะดันให้ยาเกินขนาดส่งผลให้เออร์รอลเนี่ยมีพลังความมืดในตัวมากเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้และทำให้เขาแบบมีความสติแตกเป็นคนสองบุคลิกเนี่ยฮะแล้วบวกกับเนื้อเรื่องหลักที่เขาเนี่ยไปเจอตอนที่แบบปีศาจเนี่ยฆ่าพี่ชายต่อหน้าทำให้เขารู้สึกผิดว่าเขาต้องทำให้พี่ชายตายก่อให้เกิดพลังความมืดที่มาในรูปของเสียงนะสุดท้ายเออร์รอลโดนควบคุมจิตใจโดยสมบูรณ์ครับทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยนะฮะซึ่งใน detail ของการทดลองมนต์ดำเนี่ยมีแค่ลิกเตอร์คนเดียวนะที่ว่าโดนทดลองแล้วออกมาโคตรเก่งอ่ะคนอื่นชิบหายหมดเลยนะบางคนก็ตายบางคนก็แบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคิดดูสิเพราะไอ้คนทดลองคนนั้นคนเดียวเลยอ่ะสิ่งที่สวยงามที่เราคิดว่าเอ้ยมันคงต้องดีเราจะเป็นทหารนักล่าปีศาจกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะบานปลายไปถึงแบบชิบหายทั้งอาณาจักรทำให้วอลคาร์เนี่ยคืนชีพขึ้นมาได้บอกเลยว่าซวยซวยซวยต่อมาอันดับที่สองมาจ้า เธอคืออดีตเทพีองค์แรกภายใต้แสงแห่งทวยเทพ เธอสวมมงกุฎที่ส่องสว่างราวกับแสงแรกอรุณ เธอคือเทพีที่รักและยืนหยัดด้วยความยุติธรรมและเป็นผู้นำของวิหารแห่งแสง แต่ภาพจำในเกมของเราคืออะไร เธอคือราชินีปีศาจที่เหวี่ยงวีนและอารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าหากใครได้ดูทั้งเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องเสริมการคืนชีพของราชาเนี่ย พอจะนึกออกนะว่าทำไมมาจ้าเนี่ยถึงเป็นอย่างนี้หรือว่าเนื้อเรื่องของเธอเนี่ยเป็นยังไงอันนั้นพี่ไม่ขอลง detail นะ เพราะว่า topic ของเราในวันนี้คือความซวย hero ดวงซวยใช่ไหมครับ ความซวยของมาจ้าก็คือ พี่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ถูกคนรอบข้างทำร้ายอยู่ตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม คนรอบข้างไม่เคยแคร์เลยว่าเธอต้องโดนอะไรต้องแบกอะไรรู้สึกยังไงอ่ะ พี่ก็ขอแบ่งเป็น สาม เหตุการณ์นะ เป็นไทม์ไลน์หลักของเกมเลยแหละ เหตุการณ์แรกเลยก็คือเกิดจากวอลคาร์ดคนรักของเธอ คือคิดดูนะ ไปเป็นแฟนกับคนอื่นก็ไม่เอาต้องเป็นวอลคาร์ดแต่ว่าพี่เข้าใจนะว่าหนึ่งวอลคาร์ดเก่งหล่อแล้วก็ฉลาดเป็นตัว top ของคลาสนะ มาจ้าก็คือแบบอาจจะแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวอลคาร์ดคนนี้ดันไปฝักใฝ่พลังความมืด ซึ่งเขาก่อเรื่องความชิบหายไปมากมายและเผลอฆ่าจันเบรนเห็นไหมซึ่งตอนที่เขาเผลอฆ่าจันเบรนเนี่ยเขาได้รวบรวมคนครับเพื่อจะหนีจากเวด้าก่อนที่เขาจะหนีเนี่ยเขาได้มาชวนมาจ้าแล้วแต่มาจ้าไม่ไป คือคิดดูนะเธอเป็นผู้นำของวิหารแห่งแสงตอนนั้นจะไปได้ยังไงบวกกับนิสัยก็ไม่ไปใช่ไหมวอลคาร์ดจึงตัดสินใจนับจูบมาจ้านะเพื่อทิ้งเศษเสี้ยววิญญาณเอาไว้ให้ โดยที่พี่คิดว่านะวอลคาร์ดเนี่ยเป็นคนฉลาดเขารู้แล้วแหละว่าสิ่งที่เขาทำความชิบหายไว้เนี่ยมันต้องส่งผลกระทบต่อมาจ้าแน่นอนเพราะมาจ้าเป็นแฟนเขานะแต่เขาก็ยังทำเพื่อนมาจ้าเนี่ยต้องซวยแน่ๆแล้วสรุปมาจ้าซวยจริงครับพอมาจ้าเนี่ยโดนจับและโดนปลดจากตำแหน่งผู้นำของวิหารซวยหนึ่งนะต่อมาเหตุการณ์ที่สองแล้วก็คือเหตุการณ์ในคุกนั่นเองครับเมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยหลายพันปีเนี่ยมาจ้าก็ยังอยู่ในคุกนั้นอย่างทุกข์ทรมานนะมีเล่าไว้ว่ามาจ้าเนี่ยทั้งร้องไห้กรีดร้องเธอเนี่ยเต็มไปด้วยอารมณ์ความเครียดแค้นและเกลียดชังจนสุดท้ายเธอไม่ทำอะไรเลยอยู่นิ่งๆเพราะเธอรู้เลยว่าทำอะไรก็ตามไม่มีใครมาช่วยอะไรเธอได้นะณคุกแห่งนี้นะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะอิลูเมียก็มาที่คุกแห่งนี้แล้วก็เสนอให้มาจ้าเนี่ยห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับวอลคาร์ดเด็ดขาดซึ่งในตอนนั้นวอลคาร์ดเนี่ยกลายเป็นผู้นำของล็อกไฮม์เต็มตัวแล้วนะครับถ้าหากมาจ้ารับข้อเสนอของเธอเนี่ยอิลูเมียจะยอมปล่อยตัวและให้อภัยแต่มาจ้ายิ้มอ่อนเลยฮะคงคิดในใจมาดิวอะไรตอนนี้คือเราเนี่ยแบบพังไปหมดแล้วเลยแบบนี้นะฮะมาจ้าปฏิเสธเพราะเธอรู้ว่าอิลูเมียต้องมีแผนอะไรบางอย่างแน่นอนกับการดิวครั้งนี้นะฮะเมื่ออิลูเมียเนี่ยกลับขึ้นไปใช่ไหมครับอยู่ดีๆพลังความมืดที่วอลคาร์ดเคยทิ้งไปตอนเหตุการณ์แรกที่พี่เล่าเนี่ยก็ปลุกพลังความมืดของมาจ้าให้ตื่นขึ้นเธอจึงใช้พลังความมืดนั้นนะหนีออกมาจากคุกไปอยู่ที่ล็อกไฮม์กับวอลคาร์ดอ่ะเหตุการณ์นี้พี่ก็แสดงให้เห็นว่ามาจ้าเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะตอนที่คุยกับอิลูเมียพี่ว่ายังเป็นคนดีอยู่นะต่อมาเหตุการณ์ที่สามนะมันตัดมาตอนที่วอลคาร์ดเนี่ยนำทัพไปบุกป่าอาฟาต้าแล้วพลาดโดนเทวานัสเนี่ยฆ่าตายด้วยศรเดียวนะครับทำให้กองทัพปีศาจเนี่ยต้องล่าถอยในศึกครั้งนั้นมาจ้าไม่อยู่นะเธอไปฝึกฝนโกสฟอกเมื่อเธอกลับมาเนี่ยก็เห็น ร่างของคนรักของเธอที่ไร้วิญญาณเนี่ยส่งผลให้มาจ้านะครับเกลียดราชินีเทลอานัสมากเธอเนี่ยยอมทำทุกอย่างเพื่อการแก้แค้นแล้วทำให้เธอเนี่ยอารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลาการใช้ชีวิตอยู่ด้วยความแค้นและความเกลียดใครบางคนเนี่ยพี่ว่ามันเหนื่อยนะแล้วมันไม่มีความสุขและอย่าลืมว่าระดับอดีตเทพีอย่างมาจ้าเนี่ยเธอมีชีวิตนิรันดร์นะเธอไม่ตายดังนั้นความเกลียดและความแค้นนี้คงอยู่ตลอดอ่ะซึ่งจากสามเหตุการณ์ที่พี่เล่าให้ฟังนะพี่วิเคราะห์เลยว่ามาจ้าเนี่ยเธอเป็นคนที่ถูกกระทำโดยคนรอบข้างมาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นวอลคาร์ดอิลูเมียหรือใครก็ตามเมื่อเธอไม่สามารถทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้สิ่งที่เธอต้องแบกรับได้บวกกับพลังความมืดทำให้เธอเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจากเทพีผู้นำแห่งแสงที่ยึดความถูกต้องเหนือสิ่งอื่นใดกลายมาเป็นราชินีปีศาจที่อยู่กับความเกลียดชังและความโกรธแค้นโหยน่าสงสารนะบอกเลยซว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 ย และสุดท้ายอันดับที่หนึ่ง hero ดวงซวยที่สุดใน อาร์ โอ วี นั่นก็คือ เอลันดอร์ เอลันดอร์นะครับเขาเป็นเอลฟ์ผู้หล่อเหลาที่อาศัยอยู่ที่ป่าเอลโบนะป่าชั้นในของอาณาจักรอาฟาตาเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับคริกซี่ในมือของเขาเนี่ยถือ Soul Lamp คู่ใจด้านในก็จะบรรจุวิญญาณเพื่อนเขาเอาไว้นะคุยได้ตลอดเวลาเขาเป็นเอลฟ์นักดนตรีที่บรรเลงเพลงกำเนิดองค์ราชินีที่โด่งดังและเดินทางไปทั่วทั้งอาณาจักรจากเนื้อเรื่องหลักของเขาเนี่ยเขาได้เดินทางตามคำชวนของคณะนักล่าปีศาจนะที่เดินทางไปที่ป่าเนี่ยให้เอลันดอร์ไปร่วมรับประทานอาหารและทำให้เขาได้เจอกับริกเตอร์นะฮะแล้วก็กลายเป็นเพื่อนกันแล้วก็หวังว่าในอนาคตถ้ามีสงครามจะได้ต่อสู้ร่วมกันดังมิตรสหายอ่าฟังแค่นี้เป็นไงฮะซวยตรงไหนชีวิตโคตรดีเลยหล่อดูดีแก่ช้าชิวๆร้องเพลงเที่ยวเล่นความซวยของเอลันดอร์อยู่ที่เนื้อเรื่องเสริมจ้าเด็กๆคือแค่มือบอลอยากโชว์เหนือครั้งเดียวเนี่ยทำคนตายเกือบหมดป่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาแค่ชั่ววูบมันร้ายแรงเกินกว่าที่เด็กหนุ่มคนนึงจะรับผลกระทบได้นะฮะมาเดี๋ยวพี่ขอเล่าให้ฟังนะฮะคือในป่าเอลโบเนี่ยจะมี Soul Lamp นะครับหรือตะเกียงวิญญาณซึ่งสิ่งนี้จะคอยชำระล้างความมืดให้แก่อาณาจักรอาฟาตาซึ่งจากเนื้อเรื่องของซิเนสเทรียเนี่ยเราจะได้รู้นะนะว่าด้านใต้รากของต้นไม้โลกเนี่ยเป็นดินแดนใต้ดิน Abyss ที่มีพลังความมืดนะฮะซึ่งพี่คิดว่าพลังความมืดนี้เนี่ยอาจจะรั่วไหลออกมาได้ตลอดเวลาส่งผลให้ป่าเนี่ยต้องมีตะเกียงชำระล้างความมืดนี้อยู่และเราได้รู้หน้าที่ของต้นไม้โลกเพิ่มขึ้นนะคือต้นไม้โลกเนี่ยเหมือนเป็นหน้าด่านอะไม่ให้คนจากใต้พื้นที่มีพลังความมืดขึ้นมาบนดินและไม่ให้คนบนดินลงไปที่ Abyss อะไรประมาณนี้ด้วยนะมาเราตัดมาที่เนื้อเรื่องเสริมของเอลันดอร์กันต่อนะด้วยความอยากโชว์เหนือตอนที่เขายังเป็นเด็กที่แบบซนอยากโชว์พลังเวทเล็กๆน้อยๆต่อหน้าเพื่อนของเขาเนี่ยส่งผลให้เขาและเพื่อนทั้งสามคนเนี่ยลักลอบเข้าไปที่เก็บ Soul Lamp นะแล้วได้เปิดมันขึ้นมาหลังจากที่เปิดขึ้นมาครับพลังความมืดที่อัดแน่นอยู่ใน Soul Lamp เนี่ยถูกปลดปล่อยออกมาและฆ่าเพื่อนๆของเขารวมกับสิ่งมีชีวิตในป่ามากมายการกระทำครั้งนี้เนี่ยส่งผลให้ราชินีเทลอานาสเนี่ยถึงขั้นต้องเข้าสู่สภาวะหลับไหลอ่ะคิดดูที่ราชินีทำอย่างนี้เพื่อป้องกันไม่ให้พลังความมืดเนี่ยกลืนกินนะครับแล้วพระนางเนี่ยได้สั่งขังเอลันดอร์นะเพื่อให้เขาสำนึกในสิ่งที่เขาทำและเป็นการ reactivate Soul Lamp อีกครั้งนะเหมือนแบบ Soul Lamp โดนเปิดขึ้นมาครั้งใช่ไหมพลังความมืดหายไปหมดตอนนี้ไม่ต่างจากตะเกียงธรรมดานะซึ่งการ reactivate Soul Lamp เนี่ยจะทำให้ Soul Lamp มันกลับมาดูดซึมพลังความมืดได้นั่นเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยเอลันดอร์ไม่รู้นะว่าแบบมัน reactivate ได้นะเขาเนี่ยมารู้ตอนอยู่ในคุกนะแล้วก็เขารู้อีกหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับ Soul Lamp เลยเขาเนี่ยสามารถหาประโยชน์จาก Soul Lamp ได้ วิญญาณเพื่อน ๆเขาที่ตายครั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ในนี้แหละทำให้เขาสื่อสารแล้วก็คุยกันได้นะแต่อย่างไรก็ตามครับในใจของเขาอ่ะเขายังรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลานะกับอารมณ์ชั่ววูบและการกระทำอันโง่เขลาครั้งนั้นเนี่ยใครจะไปนึกอ่ะเราก็แค่เล่นสนุกอ่ะใครจะไปนึกวะว่าแค่แบบไปแตะใช้พลังเวทไปเปิดตะเกียงแค่นี้มันจะเกิดเรื่องราวตามมาที่เลวร้ายขนาดนี้อ่ะคือที่พี่จัดให้เอลันดอร์อันดับหนึ่งเพราะว่าพี่คิดนะว่าถ้าหากเราแบบแค่เที่ยวเล่นสมมุติเราอยากไปเปิดประตูบานหนึ่งเล่นแล้วภายหลังประตูบานนั้นเนี่ยสมมุติมีพลังแบบนี้ออกมาแล้วฆ่าทุกคนรอบตัวเราตายหมดอ่ะคือเขาต้องดวงซวยขนาดไหนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีลันดอร์ก็เช่นกันนะการกระทำเปรี้ยวๆของเขาแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยส่งผลต่อทั้งป่าต่อทั้งจิตใจของเขานะไม่ว่าเขาจะพยายาม move on ขนาดไหนมันเป็นแผลไปแล้วฮะซึ่งหลังจากเอรันดอร์ออกมาจากคุกนะเขาก็พยายามทำประโยชน์ต่อป่าเออยังสำนึกผิดอยู่ตลอดนะแล้วก็พยายามเผยแพร่เพลงกำเนิดองค์ราชินีเพื่อเป็นการสรรเสริญองค์ราชินีนะที่ทรงเมตตาเขาบอกเลยถ้าพี่เป็นเทอนัสต้องมีการสั่งโบยก่อนเข้าคุกนะฮะอันนี้นะครับก็เป็นจัดอันดับ hero ดวงซวยตามเนื้อเรื่องของ rov นะและเหมือนที่บอกว่าในคลิปนี้เนี่ยพี่เอาข้อมูลที่พี่พอนึกออกในตอนนี้มาจัดอันดับนะถ้าใครอยากจะแชร์ Data ต่างๆว่าเอ้ยตัวนี้ก็มีมุมที่น่าสนใจเกี่ยวกับความดวงซวยเนี่ยเหมือนเดิมครับคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับที่อ่านทุกคอมเมนต์นะฮะก็หวังว่าในคลิปนี้จะสนุกกันนะกับ hero ดวงซวยและขอให้คนที่ดูคลิปนี้ทุกคนไม่ดวงซวยนะจ๊ะวันนี้พี่ไปก่อนเนาะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้พี่สมัครเป็นเด็กในสังกัดด้านล่างเฉพาะช่องทาง YouTube นะฮะฝากไปติดตาม Facebook Fanpage ของพี่ด้วยนะคนติดตามยังน้อยอยู่เลยและทาง TikTok ด้วยนะครับวันนี้ไปจริงแล้วสวัสดีจ้า